ครับ ก็ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับ สำหรับทีมงานเรานะครับ ท่านไหนนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับ ก็ขอให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับ ด้านโต๊ะจุดลง กระเป๋าอะไรต่างๆนะครับ ไปวางไว้ที่โต๊ะหรือว่าทางหน้าเวทีได้นะครับ สำหรับท่านที่ได้ถือกระเป๋าอะไรต่างๆมานะครับ นอกจากไม่ได้เอาไปไว้ที่รถนะครับ โทรศัพท์คุณ อย่ากึ่งไหลเด้อ ท่านี่เด้อ ร่างกายนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาทีหลังนะครับ ก็ ช่วงที่ยังมี